ครับสวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนครับบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเนาะ อ่ามันเหมือนเนี่ยก็ไปพักทางกรรมวันนี้พระกรม Kasem seresak เหมือนก็เหมือนเดิมแหละครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาแอวตลาดเนาะครับ ก็มาดูตลาดนี่ว่ามีอย่างขายพ่องหลังจาก อ่า ปีใหม่แล้วนะครับ ไปเอาไปแอวด้วยกันไป ครับนี่ก็มาแอวกาดหันแล้วครับ วันนี้วันพฤหัสเนาะครับ วันนี้วันพฤหัส เป็น กาดนัดครับ ลายสายเนาะครับ มีกาดเดียวครับแม่ท้าครับ มีอย่างขายของเนาะครับ เดี๋ยวพอก่อน มีอย่างขายมีอย่างขายเนาะ เอลเอลไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นผักเป็นไม้นะครับเนาะครับ เป็นฟักแก้วครับฟักแก้วฟักทองขนมเป็นกล้วยครับ นี่ก็ แม่ก้าครับก็แล้วนะครับ เออมี ผักป้อมใบหอมครับ อย่างเก่าครับ กินผักกินไม้ครับ มีวิตามินดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผัก นี่ผักขี้เหล็กครับ ผักขี้เหล็ก หน่อไม้นะครับ แตงอ๋อ เป็นเห็ดเป็นหอนก็มีครับเห็ดหูหนู โอ้ครบวงจรครับ ปลา มีปลาปลาดุก ปลาหลิมนะครับ มีปลานิลด้วยครับ คู่หนึ่งเจ็ดสิบบาทแต่ตัวใหญ่นะครับ คู่แปดสิบก็มีหกสิบก็มีครับ นี่ก็เป็นปลาบ้วงเนาะครับ นี่ก็เป็นหมูครับเป็นจีนเป็นหมูครับเนี่ยครับ มีหมูเนาะ เออขายหมูครับ <laughs> เออ นี่ก็เป็น น้ำเต้าหู้นะครับเนาะ เออ ปลาท่องโกก็มีครับเออหลายอย่าง ที่เปิดกำลังทอดอยู่ก็มีครับ ทอดกล้วย กล้วยทอดกล้วย ปิ้งครับมีรสไข่ครับ ของมาจากนอก ไปกินควายสดครับ กินลาบกินแกงมีพร้อมครับ ปลาจีปลาเผาเนาะครับเนาะ มีพร้อมครับมีพร้อม ไก่ย่างไก่ปิ้งนะครับ โอ้ ของอร่อยอร่อยลำๆทั้งนั้นนะครับ ครับวันนี้รู้สึกว่ามีคนนัก มันตลาดนัดเนาะครับในการนัดธรรมดาต้องมีคนนักครับ หลังจากปีใหม่แล้วเขาก็เอาของมาขายกันเนาะครับเนาะ คนใดก็ อยากให้ได้นะครับอยากให้กินนะครับของใหม่ๆนะครับ มีขนมมีหลายอย่างครับ ครับของซื้อของขายมันก็มีนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับ ต่อไปมันก็มี ตังผู้ก็ มีหลายอยู่ครับ เอาละครับก็ขอจบคลิปนี้แต่อีกก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อลุง Kasem seresak ด้วยนะครับ ถึงป้ากันเอี้ยครับคือกำลังใจกันนอกครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอขอบคุณ นักๆนะครับหลายๆคำ ครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่เข้ามาดูมาชมที่ของลุง Kasem seresak คือต้นต้นจนจบครับ วันนี้ครับมีอะไรนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ